สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ปัญหาสองประเภท ผู้ฟังทุกท่านครับ การดำเนินชีวิตการดำเนินงาน มักจะมีโอกาสได้พบกับเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับ หลายคนก็มองว่าเป็นปัญหา ซึ่งบางครั้งก็เป็นปัญหาจริงๆนะครับ ปัญหามากน้อยย่อมแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบริบท ขึ้นอยู่กับบทบาทหน้าที่ ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบ รวมถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ องค์กร หน่วยงาน ประเภทของงานนั้นๆมีการแบ่งประเภทของปัญหาออกมาเป็นสองประการ หรือมองได้สองมุมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ปัญหาที่แก้ได้ ปัญหาที่แก้ได้มีผู้กล่าวเอาไว้ว่า หากปัญหานั้นแก้ได้ อย่าไปวิตกกังวล การที่เราได้มีการคิดวิเคราะห์ประเมินคาดการณ์แล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่เราเจอนี่มันแก้ไขได้นะ เราจะต้องไม่ไปพะวงกับมัน อย่าไปวิตกกับมัน อย่าไปกังวลอะไรกับมัน เพียงหาทางแก้ไขนะครับ ไม่สะสมปัญหา ไม่ปล่อยให้เรื้อรัง ปัญหานั้นแก้ได้ครับ ประเภทที่สองคือปัญหาที่แก้ไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับนะฮะ คิดก็แล้ว วิเคราะห์ก็แล้ว หารือก็แล้ว จัดประชุมก็แล้ว หากแก้ไม่ได้ เขาบอกว่าให้ยอมรับ จากนั้นก้าวข้าม แต่ในระหว่างนั้นให้มีการศึกษาผลกระทบ พร้อมเตรียมปรับสถานการณ์ ปรับจิตใจ จากนั้นเดินหน้าต่อครับ สร้างสิ่งใหม่มาชดเชยมาทดแทน ดังนั้นครับปัญหาสองประเภทมันก็มีอยู่เท่านี้จริงๆนะฮะ ปัญหาที่แก้ได้กับแก้ไม่ได้ ทีนี้พอเราได้มีการคิดวิเคราะห์แล้วเล็งเห็นแล้วว่า อ๋อ มันแก้ได้เนาะ ต่อไปนี้ไม่กังวลละ ไป ลุย ส่วนอันนี้ อ๋อ แก้ไม่ได้ โอเค ยอมรับค่ะ ยอมรับค่ะ จบค่ะ เดินหน้าต่อค่ะ ฉะนั้นครับ แต่ถ้าชาญฉลาดนะ ให้มองปัญหานั้นเนี่ย เป็นเรื่องของการท้าทาย มันก็จะมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต ดังนั้นทุกๆท่านครับ แนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำ จึงเป็นเสาหลักในการดำเนินชีวิต ในการดำรงชีพ รวมถึงการสร้างสรรค์สรรสร้างสิ่งต่างๆได้อย่างดีทีเดียว ดังนั้นวันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับ